เกียิมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับซีวิทวันนี้นะคะเป็นเป็นดื่มเป็นเครื่องดื่มที่แอนดื่มประจาอยู่แล้วเลยตอนที่เขาทักมาหาก็ยินดีมากเลยที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของซีวิทด้วยค่ะก็ฝากซีวิทกับทุกคนด้วยนะคะรสชาติใหม่ย่รสสาวแซวรดเป็นรสโปรดโปรดไป f a เวอร์ <c oughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสําหรับผิวที่ฟื้นฟูคอลเจนเต็ม1001,000 แล้วก็ช่วยกับเรื่องผิวแล้วก็การบูสต์วิตามินในตัวในตัวเองด้วยค่ะเป็นูแลรักษาและกการกินวิตูแดะส่วนมากใช่ไหมคะทำงานทุกวันบางครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาเอ่อกินแบบพวกผักพวกผลไม้ตที่เราต้องการหรือว่าตามที่ร่างกายเราต้องการใช่ไหมคะแต่ว่าแอ้ก็มีตัวตัวช่วยเพื่อนคนเพื่อนเพื่อนคนใหม่ที่แอ้ก็ ช่วยเสริมวิตามินในร่างกายด้วยค่ะกด็ดื่มไปด้วยเพราะมันดื่มไปเรื่อยๆมันก็ช่วยกับร่างกายเราอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทุกคนดื่มได้ด้วย no ไม, no, ไม่ไม่ได้เน้นอะไรเลยค่ะคือทุกคนดื่มได้ whatever gender หรือว่า profession คือทุกคนต้องการวิตามินในร่างกายอยู่แล้วค่ะคอะไรนะคะเพศและความสวยก็ต้องดื่มซีวิตทุกวันค่ะ ก็ดูแลดูแลตัวเองดูแลร่างกายกินโปรตีนกินผักกินผลไม้ตามที่เราต้องการค่ะแล้วก็ mental health also very important นะคะถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องฟังร่างกายของเราว่ามันต้องการอะไรบ้างไม่เป็นไรค่ะอาค่ะแล้วก็ ส่นวนมากสำหรับแอนนะคะตอนที่แอนมีความมั่นใจหรือว่ามั่นใจว่าแอนสวยคือตอนที่แอนอยู่รอบข้างคนที่ส่งกําลังใจให้แอนแล้วก็เป็นพลังบวกให้แอนค่ะแอนก็พยายามเป็น positive mindset ด้วยค่ะแล้วก็หาตัวช่วยที่จะช่วยเสริมความสวยจากภายในออกมาสู่ภายนอกค่ะเห็นว่าตอนนี้มีดี้อะไรเป็นกลังใจเแต่ยังบอกไม่ได้ใช่ค่ะบอกไม่ได้คะ่ะ หนูไม่อยากพูดอ่ะเพราะว่าภาษาไทยหนูยังไม่ค่อยเคลียเผย <laughs> หลุดออกมาดู๋โป๊ะเลยเดี๋ยวเของ่างหนหมูวะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> คไ,ไม่ได้เป็นครั้งแรกค่ะคือเป็นเป็นอะไรที่ทุกคนเคยเห็นมาแล้วแต่ว่าไม่ได้เห็นในแนวนี้ <laughs> ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานเผื <laughs> ่อมีแบบอะไรหลุดออกมาที่จะช่วยแบบอ๋อ oh, อันนี้หรือเปล่า เร็วเร็วนี้ค่ะไม่ถึงสิ้นปีเร็วเร็วนี้ววนนห,หวังว่าจะว้าวค่ะโปรเจกต์อันหนึ่งก็คนเดียวคะ่ะแต่ว่าอื่นๆก็ยังพูดไม่ได้ค่ <laughs> คะใช่ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตาม next universe นะคะเดี๋ยวฟนอลเร็วๆนี้ด้วยก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้น้องๆแอนก็รู้ว่าน้องๆพยายามทำเต็มที่เราก็เห็นความพยายามของน้องๆด้วยก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้ทุกคนแอนแอนแอนได้รู้ตอนนี้แล้วเป็นยังไงบ้างจริงๆตอนแอนเห็นน้องๆพัฒนาสกิลตัวเองแล้วก็แบบพุชตัวเองทุกวันใช่ไหมคะแอนก็แบบปลื้มใจเพราะว่าตอนที่แอนอยู่ในอายุของเขาแอนก็ไม่ได้มีความฝันที่แบบ ขนาดนั้นที่จะมาแข่งแบบนี้ก็เหมือนแบบเขาเป็นแรงบันดาลใจให้แอนด้วยค่ะก็ต้องต้องให้เครดิตให้น้องด้วยค่ะที่แบบมาถึงจุดนี้ได้แล้วน้องๆ้่น้อยนี่คือกาบอกว่าน้องแอนเป็นไอดอลอะไรต่างๆเป็นแนวทารศึาที่อยากหวังว่าน้องเห็นแอนเป็นไอดอลบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆแอนแอนเชื่อว่าน้องๆเขาทำเต็มที่แล้วก็ ไม่อยากให้เขาลืมว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นไอดอลสำหรับหลายๆคนที่เป็นพี่เขาด้วยเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กล้าออกมาออกนอกออกรอบเขาเพื่อที่จะมาทำตามความฝันของเขาก็าาอยากให้น้องๆจำด้วยว่า you are my inspiration also One final and one final เมื่อไหร่เนาะเป็นกันยายนไม่ final วันที่หนึ่งไม่ไม่ได้ไปร่วมง,งานค่ะใช่เขามี ภารกิจกับครอบครัวค่ะแอนมีอะไรชอบดีก็ฝากทุกคนติดตามผลงานนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีพรีลิมของ m i s s Universe เวียดนามที่แอนจะไปเป็นกรรมการด้วยก็ฝากทุกคนติดตามผลงานทาง IG ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ ใช่ค่ะมอีอ่มีสเปรย์กันแดด splash sunscreen น,น,นะคะแล้วก็าขายที่แต่ mall ทาง g u เ r m e แล้วก็มี Padmi Coated Co J&N ขายในทอมอทุกสาขาแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำพิกแล้วก็มีอะไรอีรกแล้วอันนี้บอกได้ไหม อ๋อโอเคแล้วก็ต้องถามก่อนค่ะเผื่อแล้วก็จะมีคลอโรฟิลล์ไฟเบอร์ด้วยค่ะที่ชื่อว่าวีดาค่ะช่วยปรับลำไส้แล้วก็สร้างวิตามินกับคอลลาเจนในในร่างกายด้วยค่ะใช่ค่ะเราต้องเราต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> ใช่ค่ะฝากทุกคนฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางด้วยค่ะ